สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยครับและในวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาพูดถึงประเด็นร้อนนะครับระหว่างความขัดแย้งรัสเซียและยูเครนครับซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือใครกันแน่คือผู้ร้ายในความขัดแย้งครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับหากเราจะพูดถึงความอยู่รอดของชาติและความเป็นความตายของคนภายในประเทศนะครับเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากการตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งทางการทหารล้วนมีเหตุผลบางอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดและเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะและความสามารถที่จะนำพาประเทศชาติของตนให้พ้นจากวิกฤตการณ์อันตรายผู้นำทางการทหารหลายๆประเทศมักตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เหล่านั้นแม้บางทีมันอาจจะขัดต่อหลักศีลธรรมหรือความดีงามแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะเลือกให้ฝ่ายของตนเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ เอาละครับคุณผู้ชมต่อจากนี้ไปก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับซึ่งแอดมินคิดว่าใจความสำคัญจริงๆนั้นในความขัดแย้งของเรื่องนี้นะครับก็คือรัสเซียนั้นไม่ต้องการให้อาวุธของนาโต้ครับเข้ามาประชิดพรมแดนของรัสเซียและด้วยเหตุนี้เองครับรัสเซียนั้นจึงจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ยูเครนนั้นได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ครับซึ่งถ้าเราได้ย้อนมองนะครับไปในอดีตที่สมัยสหภาพโซเวียตนั้นล่มสลายรัสเซียและสหรัฐอเมริกานะครับพวกเขาก็ได้ทำสัญญาร่วมกันว่าจะไม่ให้นะครับสหรัฐอเมริกาและสมาชิกของนาโต้นั้นแผ่ขยายอิทธิพลนะครับเข้ามายังกลุ่มประเทศที่เคยเป็นอดีตสมาชิกของสหภาพโซเวียตครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอดีตประเทศที่เคยเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียตนั้นต่างก็ได้หันหน้าเข้าหาประเทศยุโรปมากขึ้นครับและประเทศยูเครนนะครับที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียโดยตรงครับซึ่งเรื่องนี้นะครับรัสเซียนั้นยอมไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะถ้าเกิดยอมนะครับก็เสมือนกับว่าให้ทางนาโต้นะครับนำมีดมาจ่อคอหอยของรัสเซียนั่นเองครับดังนั้นรัสเซียก็จะทำทุกวิถีทางนะครับที่จะไม่ให้ยูเครนนั้นได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ารัสเซียนั้นได้แสดงออกถึงความไม่พอใจนะครับต่อยูเครนเป็นอย่างมากพวกเขานั้นได้ตัดสินใจนะครับแสดงพลังอำนาจทางการทหารเพื่อข่มขู่ยูเครนอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้นะครับยังให้การสนับสนุนอาวุธต่างๆให้กับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในยูเครนอีกด้วยครับ หลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นการกระทำที่น่ารังเกียจของรัสเซียนะครับ แต่ถ้ามองในมุมของรัสเซียแล้ว พวกเขาอาจจะมองว่าทางฝ่ายกบฏนั้นก็เหมือนกับพี่น้อง เป็นเหมือนชนชาติเดียวกันครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อกลุ่มนี้ถูกปราบโดยรัฐบาลของยูเครนนะครับ รัสเซียจึงให้การสนับสนุนนะครับอาวุธกับกลุ่มเหล่านี้ให้ไปต่อสู้กับรัฐบาลยูเครนนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในความเป็นจริงแล้วประชากรของยูเครนและรัสเซียนั้นมีความใกล้ชิดกันนะครับทางด้านเชื้อชาติและภาษาเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นไม่แปลกเลยนะครับที่รัสเซียจะมองกลุ่มแบ่งแยกดินแดนนะครับเป็นพี่น้องกำลังมองว่ากลุ่มคนเหล่านี้กำลังถูกรังแกจากรัฐบาลของยูเครนครับและนี่ก็เป็นมุมมองจากทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็คือจากภายนอกแล้วก็มาจากฝั่งของทางรัสเซียครับ ทีนี้เรามาดูทางมุมมองของฝั่งยูเครนกันบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับประชาชนส่วนใหญ่ของยูเครนนั้นเลือกที่จะอยากอยู่ด้วยความเป็นอิสระครับ ไม่อยากจะถูกครอบงำโดยรัสเซีย ดังนั้นนะครับพวกเขาจึงต้องต่อสู้เพื่อรักษาอธิปไตยของตนเอง มันก็ไม่ผิดนะครับที่ทางฝั่งของยูเครนนั้นจะหัวเสียกับการที่รัสเซียนะครับได้ส่งเสริมพวกแบ่งแยกดินแดน และนี่ก็เป็นงานที่ยากมากนะครับของทางฝั่งยูเครน เพราะว่าการปราบปรามกลุ่มแบ่งแยกดินแดนก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้นะครับรัสเซียนั้นมีเหตุอันชอบธรรมในการเข้าแทรกแซงเรื่องนี้ได้อย่างเต็มตัวครับ และต้องระวังไม่ให้เกิดการประทะกันโดยตรงกับรัสเซีย เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบแสนยานุภาพทางทหาร ระหว่างรัสเซียและประเทศยูเครนแล้ว ประเทศยูเครนนั้นก็ยังเป็นรองรัสเซียอยู่มากนะครับ ส่วนอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองในความขัดแย้งครั้งนี้นะครับ ก็คือประเทศฝรั่งเศสและเยอรมนีครับ ต้องยอมรับว่าสองประเทศนี้คือพี่ใหญ่ของประเทศในแถบยุโรป แอดมินเชื่อว่าสองประเทศนี้ไม่อยากจะให้เกิดสงครามขึ้นครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงยุโรปนั้นจะลำบากมากครับ เพราะว่าท่อก๊าซของรัสเซียที่เคยส่งให้ยุโรปก็ต้องปิดตัวลง ส่วนมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียนั้นจะไม่ส่งผลมากนักครับ เพราะว่ารัสเซียเองก็สามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีมาตลอดครับ และถ้าเกิดว่ามันเกิดสงครามขึ้นจริง แน่นอนว่ามันจะไม่จำกัดขอบเขตอยู่แต่ในยูเครนอย่างแน่นอน นี่จะกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่มากๆ เพราะว่ารัสเซียนั้นจะต้องลงมาเล่นด้วยตนเอง มันจะไม่ใช่สงครามตัวแทนอย่างที่เราๆเคยเห็นมาครับ ซึ่งนักวิเคราะห์หลายๆท่านต่างก็ได้ให้ความเห็นว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามเลยก็ว่าได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูมุมมองของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษกันบ้างนะครับ ซึ่งในความขัดแย้งครั้งนี้นะครับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนั้นอาจจะมองว่ารัสเซียได้แสดงออกนะครับถึงการข่มขู่ยูเครนอย่างชัดเจนนะครับ โดยการยกกำลังจำนวนมากมาประชิดชายแดน แต่ในทางกลับกันนะครับยูเครนนั้นไม่ได้ทำการอย่างเดียวกันกับรัสเซีย ดังนั้นสหรัฐและพันธมิตรนะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนยูเครนด้วยการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับให้ไปต่อกรกับรัสเซีย นอกจากนี้ยังเสริมทหารนะครับทางฝ่ายนาโต้เข้าไปยังประเทศที่อยู่บริเวณรอบๆยูเครนอีกด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในมุมมองของรัสเซียนั้น พวกเขาเองก็มีสิทธิ์นะครับที่จะเคลื่อนย้ายกำลังของตนเองไปยังที่ใดก็ได้นะครับ ตราบใดที่มันยังอยู่ในเขตแดนอธิปไตยของตนเองนั่นเองครับ และในความขัดแย้งของเรื่องนี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้น ก็คือต่างฝ่ายต่างก็พยายามนะครับทำให้ฝ่ายของตนนะครับได้เปรียบอย่างที่สุดนะครับ โดยทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเองนะครับ ก็พยายามปิดล้อมรัสเซียนะครับให้ได้มากที่สุด โดยการเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับอดีตประเทศที่เคยเป็นสมาชิกของกลุ่มสหภาพโซเวียตนั่นเองครับส่วนทางด้านของรัสเซียนั้นก็ต้องพยายามนะครับรักษาพันธมิตรเก่าของตน เพื่อไม่ให้กำลังของนาโต้นั้นเข้ามาประชิดพรมแดนของรัสเซียได้ และประเทศที่ลำบากที่สุดนะครับก็คงจะเป็นยูเครนนั่นเองครับ เพราะว่าพวกเขานั้นอยู่ตรงกลางระหว่างสองขั้วอำนาจ ดังนั้นการตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงต้องทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่เช่นนั้นแล้วคนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนของยูเครนเอง และเหล่าทหารของทุกๆประเทศนะครับ ที่จะต้องเข้าไปร่วมนะครับสงครามในครั้งนี้ ซึ่งมันก็เป็นความขัดแย้งที่อิลุงตุงนังเป็นอย่างมากครับ และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์จาก Thai Military นะครับ ถ้าเกิดว่าในบทวิเคราะห์นี้มีความผิดพลาดประการใดนะครับ แอดมินก็คงต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความขัดแย้งในครั้งนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแอดมินนั้นก็ชอบที่จะอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับชื่นชอบเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับแอดมินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ